บุญไม่จำกัด
ความหวังน้อยๆของเด็กๆ โรงเรียนบ้านสมประสงค์ทั้ง หนึ่งร้อยสิบแปด ชีวิต ฝันว่าอยากจะมีห้องเรียนไว้ศึกษาหาความรู้อย่างเพียงพอ อยากจะมีห้องสมุดไว้อ่านหนังสือ เพิ่มพูนปัญญา แล้วความฝันที่ริบหรี่นั้นกลับโชติช่วงขึ้นมา เมื่อได้รับโอกาสจากบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด
ครับโครงการนี้ผมก็ไม่เคยทราบมาก่อนนะครับอยู่ๆก็วันหนึ่งก็มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาหาผมนะครับผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ณเวลานั้นนะครับเพราะว่าอย่างที่เราได้ทราบข่าวจากสื่อต่างๆเดี๋ยวนี้มีแก๊งสิบแปดมงกุฎอะไรต่างๆแล้วก็โทรมาแล้วก็บอกว่าจะมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียน สองแสน บาทซึ่งโรงเรียนขาดอะไรให้โรงเรียนสามารถนำไปดำเนินการ ได้ตอนนั้นถ้าถามณเวลานั้นผมให้แค่ไม่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่เคยคิดนะครับว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีขนาดนี้ที่จะให้ทุนสนับสนุนมากขนาดนี้แล้วก็ในล็อตนี้ที่ผมดูหนังสือที่แจ้งมาก็ทั้งหมดเจ็ดสิบห้าโรงเรียนก็เป็นเงินแล้วเป็นจำนวนเงินถึงสิบห้าล้านบาท ผมผมคิดว่านี่คงหาได้ยากมากนะครับถ้าการสนับสนุนก็อาจจะเป็นสนับสนุนเล็กๆน้อยๆบริจาค หนึ่งหมื่น สองหมื่น บาทนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วอันนี้ก็เป็นเงินสนับสนุนถึงตั้ง สองแสน บาทนะครับถือว่าเป็นจำนวนเงินที่มากมายนะครับและก็คิดว่า ไม่น่าจะมีเลยนะครับแต่ก็มีก็ถือว่าฟ้าประทานพรให้กับโรงเรียนเราครับ
โรงเรียนบ้านสมประสงค์มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เป็นจำนวนน้อยมาก และเท่าที่มีอยู่นั้นยังชำรุดเป็นส่วนใหญ่ การติดต่อสื่อสารราชการผ่านทางอินเทอร์เน็ต จึงจำเป็นต้องขออาศัยโรงเรียนข้างเคียง หรือร้านในเมืองแทน อีกทั้งโรงเรียนแห่งนี้ยังขาดแคลนสถานที่ แม้แต่ห้องเรียนก็ยังมีไม่เพียงพอ ยิ่งห้องสมุดแล้วนั้น มีขนาดเล็กมาก จนไม่เพียงพอต่อการพัฒนาศักยภาพเด็กๆ ให้ได้มากไปกว่านี้
ผมในนามผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะ นักเรียนต้องขอกราบขอบพระคุณ ทางบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดนะครับที่ท่านให้ความเมตตาความอนุเคราะห์กับนักเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารห่างไกลครับ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด มอบทุนให้แก่โรงเรียนบ้านสมประสงค์ อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี จำนวน สองแสน บาท เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า